4 กฎลับฉบับเจ้าของธุรกิจเงินล้านค่ะ ข้อแรก คนระดับล้านเขาจะโฟกัสที่นาที แต่ชีวิตดีพุ่งพรวดค่ะ เนื่องจากเวลาของแต่ละคนน่ะมี 24 ชั่วโมงต่อวันเท่ากันจริงไหมคะ ดังนั้นการโฟกัสมันคือพลังวิเศษที่จะช่วยทำให้เจ้าของธุรกิจไปถึงฝันได้เร็วยิ่งขึ้น และเคล็ดลับมันอยู่ตรงที่หลายคนนะคะมักจะชอบวางแผนเป็นรายชั่วโมงใช่ไหมแต่คุณรู้ป่ะว่าคนที่เขาสำเร็จระดับเนี้ยเขาจะโฟกัสกันเป็นนาที เขาจะรู้ว่าวันวันหนึ่งอ่ะเขามีเวลาทั้งหมดแค่กี่นาที และมันไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่าเวลาอีกแล้วค่ะ เงินทองอ่ะเสียไปก็หากลับมาใหม่ได้ แต่เวลาไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะคะ คนสำเร็จทุกคนเขาจะทำทุกนาทีให้คุ้มค่ามากที่สุด ถึงจะสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเขาได้ค่ะ ข้อที่ 2 ไม่เอางานที่ทำได้ในวันนี้แล้วเอาไปทำในวันพรุ่งนี้คำว่าเดี๋ยวก่อนกับเดี๋ยวนี้มันสองพยางค์เท่ากันนะคะ แต่ไอ้คำหลังเนี่ยอนาคตไกลกว่ากันเยอะ สมองของคนน่ะเหมือนกับเรือค่ะ เราคือคนที่ควบคุมพวงมาลัยให้เรือลำนี้มันแล่นไปในมหาสมุทรในทิศทางที่ถูกต้อง ดังนั้นเราทุกคนต้องมีหลักการ ทุกคนรู้ค่ะมีการวางแผนว่าเอ้ยฉันวันวันหนึ่งฉันจะต้องทำอะไรบ้างแล้วไม่ควรทำอะไร และรู้ด้วยนะว่าต้องทำยังไงเวลาไหน เพื่อให้งานน่ะเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด แต่คนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ในสมองของเขาอ่ะมันจะมีอะไรเข้ามารบกวนอยู่ตลอดเวลา จะวอกแวกตลอดเวลาจะเผลอง่าย แต่จริงๆมันจะกังวลอยู่คือแฝงอยู่ ความกลัวที่มันแบบรู้สึกเฮ้ยนี่มันถึงเส้นตายเข้ามาแล้วนะไอ้เวลานี้แหละ ที่มันจะทำให้คุณถึงจะรีบกลับมาควบคุมตัวเองให้ทำงานจนเสร็จ ดังนั้นไงเคล็ดลับของคนหลักล้านเนี่ยที่เขาทำบ่อยๆเลย คือเขาทำสิ่งที่ทำได้เลยในทันที ไม่ใช่รอจนถึงวันสุดท้าย และพวกเขาก็มักจะนึกถึงคติที่บอกว่าลำบากวันนี้แต่สบายวันหน้า ข้อที่ 3 ค่ะ เขาใช้กฎทำน้อยแต่ได้มาก นั่นคือกฎ 80-20 แปลว่าถ้าทำงานแค่ 20% เนี้ยแล้วมันให้ผลลัพธ์ได้ถึง 80% ไหม แล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะรู้ว่าเฮ้ยแบบไหนเรียกว่าฉลาดที่จะทำเขาจะหาวิธีการว่าเฮ้ยทำงานแบบไหนหรอมันถึงจะเสร็จเร็วและประหยัดพลังงานประหยัดเวลาของเขามากที่สุด และได้ผลลัพธ์ดีที่สุดด้วย ดังนั้นสูตร 80-20 พี่เป้อยากบอกเลยว่ามันเป็นสูตรเปลี่ยนชีวิตค่ะ อธิบายง่ายๆแบบนี้ ถ้าวันนี้คุณมีงานที่ต้องทำทั้งหมด 10 อย่าง งาน 2 อย่างอาจจะสร้างรายได้มากกว่าอีก 8 อย่างก็ได้ แต่บางคนไม่ได้คิดตรงนี้ คุณไม่ได้เรียงลำดับผลลัพธ์ที่จะได้ แต่คุณยุ่งกับการทำงานทั้งหมด 8 อย่าง 10 อย่างที่มันให้ประโยชน์น้อย หรือแทบไม่มีผลต่อความสำเร็จเลย ข้อที่ 4 ค่ะ มันต้องมีพลังจากข้างใน คือมันต้องฮึดอะพลังจากข้างในเนี่ย พี่เป้ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ มันก็ไม่ใช่กำลังภายในแบบหนังจีนหรอก แต่ว่ามันช่วยทำให้เราไม่หมดแรงง่ายๆอะมันช่วยทำให้เรารู้สึกไม่ท้อถอยง่ายๆอ่ะ ไม่ว่าใคร ก็ช่วยสร้างพลังนี้ให้คุณไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคุณต้องเรียกพลังจากข้างในของตัวเองออกมาเอง และคุณจะต้องใช้สมาธิในการเรียกพลังนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้เราได้ทำงานกับตัวเราเองได้ดีที่สุด คุณสังเกตดูนะ คนทั่วไปอ่ะเวลาเขาทำอะไรที่เขาคิดว่าเฮ้ยเกินความสามารถ แล้วหรือว่าเขาจะต้องทำอะไรที่มันยากๆอะค่ะ บางคนไปไหว้พระไปขอพร ไปขอบนบานศาลกล่าวขอพลังใจไง ดังนั้นอ่ะพลังใจต้องมีมากๆ คนสำเร็จจะหนักแน่นและเข้มแข็งเรื่องนี้ค่ะสำหรับพี่เป้นะคะ ความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเป็นคำถามที่กว้างพี่เป้บอกว่าจะสำเร็จเท่าไหร่เนี่ยตอบยาก แบบไหนเรียกว่าสำเร็จเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกค่ะ เพราะว่าชีวิตของคนมันมีหลายด้าน ความสำเร็จด้านอาชีพการงาน การทำธุรกิจ ด้านครอบครัว ด้านการเงิน แต่ถ้าวันนี้จะถามว่าถ้าอยากรวยอยากสำเร็จต้องทำยังไง พี่เป้บอกได้เลยว่าไปส่องพฤติกรรมคนรวยก่อนค่ะ ว่าเขาคิดอะไรทำแบบไหน มีเคล็ดลับอะไร อะไรเหรอที่นอกจากเงินน่ะแล้วเขามีมากกว่าคนทั่วไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า พี่เป้รัตยา สวัสดีค่ะ